โปรเจกต์เนี่ยครับแรกเริ่มชื่อบ้านเมตตาครับเป็นโปรเจกต์ที่10 ปีแล้วครับที่ตอนโฟคิงภาคหนึ่งผมเสนอโปรเจกต์ไม่ผ่านแล้วก็มันก็ต้องหาขายโปรเจกต์ต่อไปไงครับผมก็เขียนโปรเจกต์นี้ขึ้นมาชื่อโปรเจกต์บ้านเมตตาซึ่งก็ไปเสนอขายครับแล้วก็ไม่ผ่านครับพอได้ทำโฟคิงภาคแรกปุ๊บผมก็เสนอทางเนรมิตครับแต่ทางค่ายเขาก็อยากให้ทำภาค2ก่อนไงพอภาค2เสร็จปุ๊บก็เริ่มเลยครับทำเลยครับ ต่างจากเดิมยังไงบ้างผมว่าผูกพันกันมากขึ้นครับไม่ใช่ว่าตอนภาค1ภาค2เราไม่ผูกพันในการทำงานนะครับแต่อันเนี้ยครับพอเราได้เจอทั้งภาค1ภาค2แล้วพอเรากลับมารวมกันในโปรเจกต์เนี่ยครับมันมีความรู้สึกผูกพันตั้งแต่ตอนเริ่มตั้งแต่ตอนบทเสร็จเริ่มทำร่างกายเริ่มหา location เริ่มคุยเริ่มเวิร์กช็อปเนี่ยครับมันผูกพันกันมาเรื่อยๆเนี่ยครับผมเรียกว่าการทำงานกับนักแสดงเซตเนี่ยครับมันแทบจะเป็นเหมือนกับพี่น้องครอบครัวกันแล้วครับ มีครับเผือกครับแต่พี่ที่เขาให้ข้อมูลมาเขาไม่อยากเปิดเผยตัวครับเป็นรุ่นพี่ผมเนี่ยแหละครับที่เรียนที่อาชีวะครับก็คือตอนนั้นนะครับพอผมขายโปรเจกต์โฟคิงไม่ผ่านนะครับแล้วก็ผมก็แบบบอกเขาเขาก็ถามว่าอยากทำโปรเจกต์นี้ทำไมคือผมก็บอกว่าพี่ครับคำว่าคุกเนี่ยคือมันสามารถที่จะหยุดความเกเรของตัวผมในปวชได้แล้วผมก็อยากจะเล่าให้หลายๆคนเขารู้ว่าความโหดร้ายเนี่ยครับข้างในนั้นนะมันเป็นยังไงเพื่อที่จะแบบเขาจะได้รู้ว่าถ้าเขาไปอยู่ข้างในนั้นนะคุณต้องเจออะไรบ้างหยุดนะพยายามยับยั้งชั่งใจตัวเองอย่าเตลิดจนเข้าไปอยู่ข้างในนั้นเลย จริงๆการทำวัยหนุ่มครับสำหรับผมมาเป็นคนใช้ทีมงานนะครับทีมงานของผมคืออยู่ด้วยกันตั้งแต่ภาคแรกภาค2รวมถึงวัยหนุ่มแล้วก็ที่พี่ทีมงานนะผมอยู่มากับเขาตั้งแต่ตอนผมฝึกงานนะครับก็แทบจะรู้มือรู้ใจกันอยู่แล้วนักแสดงก็เหมือนกับเป็นครอบครัวกันหมดแล้วสำหรับผมวัยหนุ่มครับประสบการณ์ที่ได้จากเรื่องนี้น่าจะเป็นการทุ่มเทแล้วก็ให้ใจครับเปิดใจกับทุกฝ่ายครับพอเราทุ่มเทแล้วก็เปิดใจกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทีมงาน ทุกภาคส่วนเลยนะครับตั้งแต่ทีม production ผมยันซัพพลายเออร์เนี่ยพอเราเปิดใจเขาคืออยู่ด้วยกันมานาน3เรื่องนะครับรวมถึงนักแสดงครับยิ่งเปิดใจเขามากขึ้นนะเขาก็จะยิ่งให้เรากลับมามากขึ้นเนี่ยแล้วการทำงานของผมอะพูดแบบตรงๆเลยครับแบบคนอื่นอาจจะบอกว่าการทำงานกองถ่ายเหนื่อยแต่สำหรับผมวัยหนุ่มอะไม่เหนื่อยเลยมียากอยู่อย่างนึงคือการหา location ครับ ผมไม่กล้าออกจากแนวตัวเองเลยครับพี่คือผมมาเลือกที่จะทำโปรเจกต์หรือสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าในสิ่งที่ผมเชื่อดีกว่าเงี้ยอะไรที่ผมยังไม่เชื่อแล้วผมยังไม่อินนะผมกลัวว่าผมจะทำได้ออกมาไม่ดีอะครับพี่ก็เลยคิดว่าต่อไปก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นช่องเนี่ยแบบเนี้ยครับแนวเนี้ยครับ ถ้าได้เจอตัวละครไม่ว่าจะเป็นเผือกไม่ว่าจะเป็นบังกัดหรือเบียร์หรือใครหลายๆคนนะครับผมก็อยากจะบอกว่าขอให้เขาสู้ๆอยากให้เขาออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็อยากกลับเข้าไปข้างในอีกเลยครับ ผมไม่รู้จะพูดกับพี่ๆเขายังไงเลยพี่คือการไปบอกให้คนเปลี่ยนใจหรือเปิดใจมันก็ยากมากๆจริงๆนะครับพี่แต่ผมขอแล้วกันครับพี่ว่าถ้าพี่ๆไม่เปิดใจกับสิ่งที่ผมกำลังจะทำอะครับพี่ผมขออย่างเดียวเลยครับว่าอย่าด่าหนังโดยที่ไม่ได้ดูเลยครับแต่ถ้าเกิดสมมติพี่ดูแล้วสิ่งที่ผมทำมันไม่ดีพี่ติพี่ชมพี่ว่าผมได้เลยเนี่ยครับแต่การที่พี่ไม่ดูหนังไม่ว่าจะเป็นทั้งของผมและทั้งของคนอื่นแล้วก็มาว่ากันว่าหนังไทยไม่ไปไหนเพราะมีแต่เล่าเรื่องอย่างนี้อย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยมันคือการบั่นทอนของคน production คนทำงานภาพยนตร์ไทยมากๆเลยครับอยากให้เปิดใจผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้ไงครับอย่างน้อยก็ขอให้เข้าใจในสิ่งที่พวกผมกำลังจะทำแค่นั้นพอครับพี่ผมขอฝากวัยหนุ่ม2544นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ผมเชื่อว่าทีมงานนักแสดงของผมทุกคนตั้งใจกันจริงๆมันเป็นภาพยนตร์ที่จะบอกว่ามันคือการออกไปเตะฟุตบอลทุกๆครั้งเวลาเราออกกองคือพวกผมทีมงานทุกคนไม่เคยที่จะไม่สนุกกับการออกไปเล่นฟุตบอลครั้งนี้เลยพวกเราใส่กันสุดทุกครั้งเลยครับ
มึงรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ความผิดมึง วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นกูเป็นมึง หรือใครสักคนตรงนี้ก็ได้ ในคุกก็แบบเนี้ย